นะครับผมในส่วนนี้ก็จะมาเล่นกล้ามเนื้อท้องข้างนะครับผมก็ชื่อของมันเลยนะครับก็คือ Plank Side Up นะครับผมโอเควิธีเล่นเลยก็ให้เรานอนลงนะครับผม แล้วก็ตั้งมือนะครับผมตั้งแขนให้มันเป็นในแนวตัว L นะครับผมแล้วก็ ทำตัวขึ้นยืดขึ้นให้มันได้เป็นในแนวทรงนี้นะครับผมโอเคแล้วก็ใช้ส่วนสะโพกนะครับ ในการทิ้งลงไปแบบนี้ แล้วก็ขึ้นมานะครับแบบนี้ก็ในช่วงที่ลงนะครับยืดให้มันสุดเลยนะครับเพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อท้องด้านข้างนี้มันเกิดการยืดนะครับผมแล้วก็ตอนขึ้นเนี่ยก็ให้เกร็งนะครับผมเกร็งกล้ามเนื้อ ท้องด้านข้างนะครับผมโอเคให้มันเกร็งแบบเกร็งสุดๆเลยนะครับผมมันถึงจะโดนนะครับผมก็ทำลงขึ้นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ลง แล้วก็ขึ้นนะครับผมก็ท่านี้ทำ8 ครั้ง 4 เซตนะครับผมโอเคเราก็ทำไปเลยนะครับ
Body, baby, show me. I want that body, baby, show me.
ก็ให้ทำทั้งสองข้างเลยนะครับผมนะ